ใครเต้นเข้าจังหวะเราจะไม่จับภาพนะครับ
เออ
เราเห็นคนเต้นไม่เข้าจังหวะหลายท่านเลยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังให้ช่างภาพของเราเก็บภาพ
ใช่แล้วครับ โดรนของเราจะบินเข้าไปหาท่านใกล้ชิดมากกว่าคนอื่นถ้าใครเต้นไม่เข้าจังหวะ โอ้สวยงามมากครับ นี่ดูท่านด้านบนเวทีของเราคุณน้ำตาล
ค่ะ
มืออาชีพมากๆจากเรียนน้องมินทราซึมินมัชชิม
อันนี้คือเป็นคณะครู
น่าจะเป็นนักเรียนนะครับสำหรับนักกีฬานำการ warm up ครับ
เป็นคณะครูจากโรงเรียนนวมินทร์ใช่ค่ะเพราะเอิญครูหน้าเด็กนะคะครูหน้าเด็กนิดนึง
ครูเหรอฮะอ๋อครูหน้าเด็กมาก เองไม่ได้นะฮะ
คณะ วี ไอ พี ของเราบอกว่าขออนุญาตเปลี่ยนจังหวะได้ไหม
อ่า เป็นสามชาติเหรอฮะ
เป็นสามชาติหรือว่าระวงย้อนยุคอย่างนี้ได้ไหมเออ
เชิญเลยนะครับ
ออกมาก่อน
อ่า
เออ ดูจากท่าเต้นของเขาด้วย
ครับผม
เป็น
เขาเต้นไม่เข้าจังหวะเพราะว่าลูกโป่งไปคนละทิศละทางเลย
คะ
ได้ครับได้ครับ ไปอีทของเรายกขา
เส้นกันก่อนจะได้ไม่ปวดหลังไม่ปวดตัว
ครับผม
นะคะ อ่ะเอียงคอเอียงคอเอียงช้าๆนะคะอย่าเอียง
อ่า ก็เตรียมพร้อมได้เลย นะครับ
ขออนุญาตนะคะนักวิ่งนะคะเช็คผิดนะคะ ไปที่ชุดด้านหลังนะคะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเตรียมพร้อมสำหรับการปล่อยมาจากที่ไหนครับเนี่ย โรงเรียนสตรีนครสวรรค์นะครับพี่ชายผมเองนะฮะฟิตไหมครับวันนี้ฟิตไหม
อ๋อ เฟซเฟซเฟซ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวกล้องวิ่งตามด้วยนะผมอยากรู้ว่าวิ่งถึงเส้นชัยจริงไหมอ่าจริงๆท่านรองเขาเป็นนักวิ่งอยู่แล้ว
อ่าฮะ นะคะใหญ่ อ๋อ
นะ
ท่านลองเป็นนักวิ่งอยู่แล้ว
ใช่นะครับ
วันนี้คิดว่าจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกไหมคะ คนแรกแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยววิ่งไปตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวกลับแล้ว
ใช่แล้วครับผมเดี๋ยวผมต้องรอดูด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ครับท่านรองครับเป็นกำลังใจให้ด้วย
นะ เออเออเออถูกต้อง ขอบพระคุณขอบพระคุณนะคะ
อ่ามีใครไหมครับคุณน้ำตาลครับผม
นี่หนูเห็นพี่ใส่แฟนซีมาคนเดียว เลยโดดเด่นทั้งงานแนะนำตัว
แต่ขนาดนี้ไม่ทักก็ไม่ได้นะ
เออแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะชื่อพี่อะไร
อ่าชื่อชาร์ปครับผมเป็นครูเกษตรอยู่โรงเรียนหันคาพิทยาคมชัยนาท
ว้าววันนี้เออคุณครูช้าง
ครับผม อดีตอดีตอดีตเป็นคุณครูโรงเรียนบางข่อย
อ๋อเหรอ
อ่าเป็นสองพงาม
วันนี้แต่งตัวมาในธีมอะไรคะ
อ่ามาในทีมเต็มที่ครับอ่าพลังเต็มร้อยกล้ามเนื้อเต็มร้อย
ครับผมผมถามคำถามเดียวเลยในการแต่งตัวนี้อายไหมฮะ
อ่า ว่า
ไม่อายเนาะอ่าไม่เป็นไรครับ
ไม่อาย มีมีอาจารย์อาร์มมีรองอาร์มเป็นไอดอลครับ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณ
อุ้ยแสดงว่า
ไปไปเอาคนอื่นเถอะอย่าเอาผม
ปกติโรงงานนี่เขาแต่งตัวอย่างนี้เป็นประจำเหรอคะ
เนี่ยชุดชุดอยู่บ้านผมก็ชุดอย่างนี้ใช่ครับ
อ๋อเหรอโชว์พลังไหมคะกล้ามเนื้อ
พี่อย่าไปแต่งอย่างนี้พังเพื่อนเด้ออ่า
เออ กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยทีเดียว
ครับผม
นะคะก็ที่ตัวนี้เป็นค่ะ
อ่าทีมลูกโป่งรันเนอร์ครับผม
ค่ะแล้วก็อย่างสมมติน้ำตาลเราเป็นนักวิ่งมือใหม่น้ำตาลอยากจะรู้ว่าตัวเลขที่แปะอยู่ที่ลูกโป่งเนี่ยมันคืออะไรยังไงคะ
ครับที่ลูกโป่งเราจะมีตัวเลขติดอยู่นะครับ นักวิ่งที่อยากอ่าวิ่งได้ตามเวลาที่กำหนด หกสิบ นาที เจ็ดสิบ นาที แปดสิบ นาทีเนี่ยวิ่งตามลูกโป่งเราได้ได้เลยครับ ทุกกิโลเราจะ
อ๋อ
วิ่งแบบอ่านิ่งมาก ทุกกิโลจะเวลาจะเท่ากันหมดจะวิ่งไม่เกินสามวินาทีครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากทำเวลานะคะตามระยะเวลาอย่างของลุงเอ๋นี่กี่กี่นาทีคะ
เจ็ดสิบ นาที
เจ็ดสิบนาทีเจ็ดสิบนาทีนะคะเป็นอะไรนะคะ
ความเร็วอยู่ที่เพจ หกจุดสี่ศูนย์ ครับผมตลอดทางครับ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถมองลูกโป่งได้เลยนะคะก็จะมีเปรียบเสมือนผู้ประคับประคองนะคะนักวิ่งให้ให้ตรงเวลาที่กำหนดไว้อ่านะคะสุดยอดเลยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะลูกโป่งรันเนอร์ด้วย
อ่า ใช่แล้วครับก็เรียนเชิญเยอะมากเลยฮะ
เฮ้
นะครับขออนุญาตนับถอยหลังเลยไหมฮะ
ได้เลยค่ะตอนนี้นะคะได้เวลาแล้วกับการปล่อยตัวนะคะนักวิ่งนับถอยหลังพร้อมกันค่ะ
อ่า ครับผม ครับผมห้า
ห้าสอง
ห้า
สี่
สี่
สาม
สามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
ไปเลยค่ะ และเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะกลับมาพบกันกับนักวิ่งรุ่นสิบกิโล
ขอให้มีความสุขกับการวิ่งทุกท่านนะฮะระวังจระเข้ด้วยนะครับ
เป็นการวิ่งที่เสียวสันหลังว่ามากเลยรู้ไหม
ครับผม
เออนะคะเพราะว่าเรามาวิ่งในแหล่งธรรมชาติ
อ่า
นะคะเราไม่สามารถคาดเดาเหตุการณ์อะไรได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวรุ่นห้ากิโล
สุดๆก่อน
ครับ
นะคะ
รุ่นห้ากิโลครับเตรียมตัวได้เลยนะครับรุ่นห้ากิโล
ค่ะนะคะเช็คติดกับเจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะไม่ไอ้ที่เดินมานี่เพราะว่าสีรองเท้าเลยนะคะเออชื่นชอบมากสวัสดีค่ะอันนี้วิ่งรุ่นไหนคะ
อ่าสี่จุดสี่เก้าครับ
สี่สิบสี่เก้านะคะ อะไรนะ
อายุเหรอฮะใช่ไหม อายุ
อุ้ยดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยประมาณยี่สิบกว่า
ครับผม
เออเออเออชื่ออะไรคะชื่ออะไร มาจากที่ไหนคะ อยู่นครสวรรค์นี่แหละเป็นนักวิ่งมืออาชีพไหมคะดูจากสีรองเท้า
ผมเจอเขาทุกวันแต่ก่อนผมวิ่งอยู่สนามกีฬากลาง
เอาเหรอเขาบอกเพื่อสุขภาพเขาจะใส่สีรองเท้าแบบนี้
ใช่ อ้าเหรอฮะ
อันนี้เพื่ออนาคตข้างหน้านะคะดูสีรองเท้า
ใช่ครับ เพื่อสุขภาพหมอให้วิ่ง
เอาละ
ครับผม
บอกแล้วว่าอย่ากินความหวานเยอะนะคะด้านนี้ขอบคุณนะคะ
ครับ อ่า
เออเออเออ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
หนีกันหมดเลยนะฮะ
มาจากที่ไหนคะ
เอ่อโรงเรียนบ้านแก่งชลบุรีวิทยาส่งเข้าประกวดค่ะ
อ่าบ้านแก่งนะครับบ้านแก่ง
บ้านแขกส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับผม
นะคะอันนี้เป็นคณะครู
ครับ
อ่านะคะนักเรียนมาด้วย
มีนักเรียนมาด้วยไหนโรงเรียนอ่านักเรียนโรงเรียนบ้านแก่งครับยกมือสักนิดนึงครับ
ขอเสียงโรงเรียน
โอ้ไปสามกิโล
ส่วนใหญ่อยู่สาม
ครับผม
เอ่ออันนี้ด้านนี้คุณครูเหมือนกันโอ้ยหน้าเหมือนเด็กนักเรียนเลยอ่ะ
คุณครูเหมือนกัน นี่พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการชาญณรงค์บ้างครับ
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการค่ะวันนี้เป็น
สวัสดีครับ
วี ไอ พี แต่ว่าลงวิ่งรุ่นห้ากิโลด้วยมีความคาดหวังว่าจะเข้ามาเป็นคนแรกเลยไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่
ใช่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 
ดูเสียง
ดูดูความมั่นใจด้วยใช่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 
เสียง เสียงพอตอบแหบมากเลย สงสัยเดินมาดีเหนื่อยฮะ
ก่อนหน้านี้เราได้มีการวางแผนแบบออกกำลังกายเตรียมความพร้อมขนาดไหนคะ
อ๋อปกติก็จะออกเอ่อทุกตอนเย็นจะเป็นการเดินแล้วก็จ็อกกิ้งในโรงเรียนอ่าวันละวันละหกกิโล
ครับ ครับผม อ่า โอ้โห
นะครับหนึ่งชั่วโมง
ครับผมทุกวันใช่
ครับ
สุดยอด
ไหมครับทุกวันทุกวันแสดงว่าร่างกายฟิตอยู่แล้ว
ทุกวัน ฟิตเปียะนะคะปึงปังดึงดัก
อ่า นะครับ ปึ้ง
เอ๊ะ
ท่านรองวันชัยผมบ้างครับ
เกี่ยวกับการวิ่งหรือเปล่า
มีอะไรในใจอยากจะพูดไหมครับวันนี้
ดู
สั่งเสื้อ วี ไอ พี ได้เสื้อห้ากิโลต้องวิ่งจริงซะอีก
ดูหน้าตาเหมือนมีอะไรจะพูดกับเรา
สู้ๆนะครับท่านรองจะเกษียณแล้วด้วยพร้อมนะครับท่านรองครับ
เออ
ทีแรกดูว่าหกสิบเนี่ยมีเราคนเดียวก็จะเอาจะเอาถ้วยซะหน่อย
จ้ะ เออเออเออ
พอมาดูด้านล่างเป็นแถวเลย
หกสิบเป็นแถวเลย
ท่านรองวันชัยวิ่งทุกวันนะครับนี่ผมเห็นวิ่งไปซื้อเบียร์มั่งวิ่งไปซื้อเหล้ามั่งนะ
อ่าฮะ โอ๊ยไม่ใช่
ครับผม
อันนั้นมันเป็นภาพหลอกลวงแต่ความเป็นจริงอะเขาวิ่งออกกำลังกายทุกวันใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับตีแบตตีแบตท่านรองวันชัยตีแบตอ่า
อ๋อตีแบดตีแบดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะการคัดกรอง
ท่านลอง test บ้างครับลอง test บ้างฮะถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นหลักๆสำหรับการจัดงานในครั้งนี้
นี่ ใช่แล้วหัวเรี่ยวหัวแรงของเราเหมือนกัน
หายเหนื่อยไหมโล่งไหมฮะเกือบโล่งยังครับ
ยังค่ะ
ยังนะฮะ
ต้องต้องรอตอนไหนถึงจะโล่งคะ
เก็บเต็นท์ค่ะ
อ๋อ
เก็บเต็นท์นะฮะ
ขนาดนั้นเลย
นี่ก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้วเป็นนักวิ่งอยู่แล้ว
เขาลุ้นอยู่ว่ากลัวฟ้าฝนจะมา
นะครับ ครับผม
ก็เลยสั่งให้พี่น้ำตาลไปปักตะไคร้ตอนนี้ในเมืองน้ำท่วมแล้วนะ
ครับผม อ่า
เออ
ปักผิดครับไปปักในเมือง
เออ
ตกหนักเลยฮะในเมือง
อ่า
ครับผม
นะคะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกกับการเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนหลักในการจัดงานครั้งนี้ด้วย
รู้สึก ดีใจค่ะตื้นตันแบบบอกไม่ถูกแบบอยากร้องไห้
ก็
ครับผมอย่าร้องไห้เพราะว่าตื้นตันเหรอฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ผ่านไปครับอีกไม่กี่นาทีนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ามีอีกไหมครับห้า
นะ ห้า
สี
สี่ สาม
สามสอง
สองหนึ่ง ขอให้ทุกท่านวิ่งอย่างมีความสุขและเดี๋ยวอีกสักครู่เรากลับมาเจอกันกับรุ่นห้ากิโลค่ะ
ครับผม
พอทานแล้วอึดมากเลยเป็นการกดหูที่ยาวนาน
อ่า ครับผม
บ่งบอกถึงความฟิตเปรี้ยของร่างกายเออนะคะ
ท่านผู้บริหารทุกท่านนะฮะ
เมื่อกี้
ลองชมพู่กี่กิโลครับเนี่ย น้ำหนักน้ำหนัก
เมื่อกี้
ครับผม
เวลาวิ่งเข้าเส้นชัยถ้าจะได้ถ้วยเออนะคะ
อ่า นี่ลองใสของเรานะครับแต่งตัวดูรู้เลยไม่ไม่ได้มาวิ่งแน่นอน
มาทำอะไร
มาร่วมงานที่แค่ปล่อยตัวก็รู้แล้วว่าไม่เป็นนะฮะ ถอยไปสักก้าวหนึ่งได้ไหมฮะ
อ้าว
อ่า
เนี่ยออกจากจุดสตาร์ทโดยไม่รอสัญญาณเราเลยอ่ะ
และนักวิ่งเขาก็รู้ตำแหน่งแต่ทีม วี ไอ พี เท่านั้นเลยนะครับที่ถลำขึ้นมาตรงนี้
อ้าว
รุ่น วี ไอ พี แล้วก็รุ่น สามกิโลจะปล่อยตัวจะปล่อยตัวโดยท่านรองรังสีวุฒิพุ่มเกิดนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ตอนนี้พร้อมแล้วครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนับถอยหลังในการปล่อยตัว
ห้า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ขอให้ทุกท่านวิ่งอย่างมีความสุขนะคะไม่ต้องเอาจระเข้ไม่ต้องเอาปลาเสือตองกลับมานะคะ เออไปเลย
นักกีฬาสามกิโลฝากทีม วี ไอ พี ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเอ๊ะ วี พี เราวิ่งไปแล้วเออ
ฝากดูแลด้วยครับ
ค่ะกลับมาพระคุณนะคะคณะผู้บริหารทุกท่านด้วยตอนนี้เดี๋ยวจะได้
ครับผม สามกิโลคนแรกมาถึงเป็นที่เรียบร้อย
เอ็มยี่สิบ สามกิโล
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับค่ะ
สิบนาทีห้าสิบเอ็ดวินาที
สุดยอดนะคะคนแรกเลยนะคะ
ขวามือครับสามกิโลเข้าขวามือ
ทำไมเขาเปียกกันหมดฝนตก
ฝนตกฝนตก
ไม่มีแดด
ขึ้นตามลำดับได้เลยนะคะและอันดับสามนะคะคุณจารุวรรณโพสุขอันดับสี่คุณบงกฎพันศิมาชัยอันดับห้าคุณวิมลรัตน์สุริจันทร์นะคะ กับรุ่น สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีหญิงนะคะห้ากิโลค่ะ
ครับผม
ไปค่ะ จะเป็นรุ่นต่อไปนะคะเตรียมความพร้อมค่ะคุณพินิจ
นะครับ แล้วก็ท่านที่ห้านะครับท่านกรภวัตครับทั้งห้าท่านหลังจากที่รับเสร็จแล้วนะครับถ่ายภาพร่วมกับท่าน ผู้มอบรางวัลนะครับ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะเตรียมความพร้อมจะเป็นรุ่นห้ากิโลหญิงนะคะรุ่นอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีค่ะ
ครับ
ค่ะถ่ายภาพรวมนะคะท่านรับมอบเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งห้าท่านนะคะซึ่งวันนี้ในทุกๆรุ่นเนี่ยถือได้ว่า
ทั้งห้าท่านรับรางวัลนะครับ
ค่ะและเดี๋ยวสักครู่จะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตยืนรอสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเพื่อถ่ายภาพร่วมกับท่านประธาน และขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองสมบัตินะครับเดี๋ยวมอบรางวัลอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รางวัลแล้วขออนุญาตเรียนเชิญซ้ายมือนะครับเดี๋ยวรอถ่ายภาพร่วมกับท่าน ผู้มอบรางวัลนะครับท่านรองสมบัติร้อจงแห่งอีกครั้งหนึ่งครับ พี่กบของเรานี่ดีกรีเป็นนักวิ่งนะครับ นครสวรรค์ชุมแสงวิ่งมาแล้ว รถเสียนะฮะก็เลยตัดสินใจวิ่งกลับ หลังจากนั้นก็เลยเป็นความชอบในการวิ่งส่วนตัว ไม่ดีเหรอพี่ผมอุตส่าห์อวดให้ไม่ดีนะฮะ เชิญซ้ายมือ
เราบอกแล้วว่าตอนนักวิ่งเราลงทะเบียนมือยังสั่นอยู่นะคะ
เป็นการเขียนของนักวิ่งเองนะฮะ
เป็นลายมือของนักวิ่งที่เราพยายามสะกดภาษาไทยให้เป็นภาษาไทย
ก็บอกวิ่งมาก็เหนื่อยแล้วให้มานั่งเขียนอีก พี่ตุ๊กตาได้รางวัลไหมฮะ ได้ได้เข้าร่วม ครับผมท่านที่ อ่านะครับท่านผู้อำนวยการชานรงค์นะครับ เราแซวท่านผู้อำนวยการชานรงค์เยอะเห็นไหมครับเขาติดลำดับเลยเห็นไหมฮะ
โอ้ยจริงเหรอคะ
ใช่ครับ
สุดยอดไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ
เพราะว่ารุ่นนี้วิ่งห้าคน
เข้าไปที่เท่าไหร่สี่
เข้าที่สี่ อีกคนสะดุด
ไหนบอกจะเข้าคนแรกไงคะ
<laughs> ท่านผู้อำนวยการชานรงค์นี่แข่งหนึ่งครั้งพักไปสามปีเลยนะครับเพื่ออบอุ่นร่างกาย
เดี๋ยวกล้ามเนื้อจะไม่แข็งตัวดี
ครับผม
ต้องอาศัยระยะเวลา
สาวน้อยจากเมืองเหนือ
โรงเรียนอะไรคะ
หัวดงเหมือนกันครับ
หัวดงเหมาเลยเหรอคะเนี่ย
ครับผม
เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้หนึ่งอาทิตย์เต็มนะคะท่านผู้บริหารให้คณะครูวิ่งทุกวัน
คนต่อไปครับขึ้นเลยครับปัญญวัฒน์ครับ
แสดงความยินดีด้วยอันนี้หัวดงได้ไหมคะเนี่ย
ครับผมไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้สุดยอดเอาไม่ใช่
หัวดงสับมันหัวดงจะเก่งไปแล้วครับถ้าเยอะขึ้น
เหมา
ผิดนะครับหนึ่งรางวัลให้คุณคุณอากัญญารัตน์ ครับผอผู้อำนวยการโรงเรียนหนองเต่าก็อยู่ในคณะกรรมการทำงานด้วยขอบคุณน้องน้ำตาลด้วยนะครับโรงเรียนสตรีนครสวรรค์
ค่ะ ค่ะ เอ่อขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณทุกภาคส่วนเลยทุกทุกท่านเลยที่เป็นส่วนร่วมในทีมงาน
ครับผม ครับผม
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมงานผู้จัดนะคะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นในส่วนของเพจเซอร์ทุกทุกท่านนะคะแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่เทคนิคนะคะนำทีมงานโดยพี่ธงด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณด้วยค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ขอบคุณทีมงานนะครับที่อยู่ที่ stage ของเราจากโรงเรียนชุมแสงชนูทิศด้วยนะครับ
ค่ะนะคะงานในวันนี้ของเราจัดได้อย่างลงตัวและสวยงามเพราะความร่วมมือจากทุกภาคส่วนขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองหน่อยค่ะ
ว้าวและเจอกันใหม่สำหรับงานกุศลดีๆนะครับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ปีหน้าต่อยมวยเหรอฮะ ปีหน้าต่อยมวยนะครับ
เอาเป็นการต่อยมวยไปแบบประเพณีไทยเราก็จะส่งรองอาร์มนะคะ
ครับผม ครับ
ลงแข่งขันด้วย
ครับผมงานการกุศลของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับคุณน้ำตาลครับ
ค่ะ ขอให้ทุกคนอิ่มสุขอิ่มใจกันทั่วหน้ารวยๆเฮงๆค่ะ
ได้บุญทุกคนครับและเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อ่า โอเค เอาลูกโป่งลูกโป่ง โอ้ทำงานทำงานทำงาน เป็น เป็นงานด้วยเป็นงานเป็นงาน เอาไม่รีบไม่รีบไม่รีบ สุดสุดสุด